สวัสดีครับวันนี้ช่อง v ีแซดมาดนะครับจะนำเสนอเหรียญที่ระลึกสมัยรัชกาลที่9ครับเหรียญน,นี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกอันดับลำดับที่1เลยนะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกสเสด็จนิวัตพระนคร ผลิตเพื่อเป็นที่ระลึกในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับในรัชกาลที่9สเสด็จนิวัตรพระนครหลังจากที่ได้สเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาอังกฤษและประเทศอื่นๆในยุโรปครับเมื่อปีพุทธศักราช2504 เป็นเหรียญกระสาบที่ละลึกลำดับที่1ในรัชกาลที่9นะครับคราวนี้ข้อมูลจากวิกิพีเดียครับเหรียญกระสาบที่ละลึกเสด็จนิวัตพนครน,นะครับราคาเหรียญ1นึบาทครับส่วนประกอบจะเป็นทองแดง้อยละ75นิกเกิล้อยละ25ครับ วันที่ประกาศใช้คือมกราคม2,504เส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญอยู่ที่27มิลิเมตรนะครับแล้วก็จำนวนการผลิต4ล้าน4แสนส0 0หมนะครับน้ำหนักกล้าวกรรมครับโดยที่ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9นะครับครึ่งพระองค์ ผินพระพักเบื้องซ้ายเบื้องบนเป็นตาพระราชสัญลักษณ์จัก,กรีกระหนาบด้วยลายกระหนกเบื้องล่างมีข้อความว่าสเสด็จนิวัตรพระนครนะครับส่วนด้านหลังเป็นตาแผ่นดินครับยอดไม่มีรัศมีริมขอบบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทยพุทธศักราชหรือพศพจจนะครับสองพนะครับ2,504ครับ โดยที่ด้านซ้ายมีเลขไทย1และด้านขวามีเลขอาราบิก1ครับเบื้องล่างก็มีคำว่าบาทนะครับเป็นลักษณะเหรียญ1น1บาทนะครับก็มีความสวยงามนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ล,ลึกลำดับที่1ของสมัยรัชกาลที่9เลยทีเดียวครับเหรียญน,นี้ก็จะมีความหมายนะครับเป็นเหรียญที่หลังจากที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถนะครับได้เสด็จนิวัตรพระนครนะครับก็คือได้กลับมาจากการไปพระราชด,ดำเนินเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาอังกฤษและประเทศอื่นในยุโรปนั่นเองในปีพุทธศักราช2504ครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่น่าสนใจที่น่าจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพราะเป็นเหรียญที่ระลึก ลำดับที่1เลยนะครับวันนี้ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามช่อง V z Mart นะครับสะกดง่ายๆนะครับ V z M A R T เจอกันใหม่ตอนหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ